ราคาอยู่ช่วงนี้นักเรียนปิดเทอม
อืม ช่วงปิดเทอมเป็น
มันก็ อยากอืดในจักหน่อย
ผักบุ้งจีน
ครับ
ตอนราคาณมื้อนี้นี่สามโลสาวป๊าดเถอะ นี่ครับแต่ว่าช่วง ช่วงเมืองนึงหันโลละซาวได้อยู่
โลละเศร้าโลละสามสิบได้อยู่
บางบางมันสูงสุดราคาสูงสุดราคาอะไรแบบนั้นลุงเตี้ย
สี่สิบบาทครับ
ต่อมัดต่อโลวะ
ครับต่อโล
แต่ตอนนี้นี่คือนี่ครับวิกฤตอันเกษตรกร เป็นปัญหาแหละแต่ว่าเราก็ต้องเลือกช่วงเวลาเนาะลุงเตี้ยเนาะแต่ว่าเราก็มีอยู่
ครับ
ปลูกไว้อยู่
มีอยู่ มีตลอด
อันนี้ตอนนี้ก็คือสามโลเก้าบาทเบิ่งนะครับ
ครับ
ช่วงวันนี้เนี่ยให้กำลังใจทุกคน เกษตรกรเดี๋ยวไปถามเบิ่งว่าเป็นยังไงมีความ เอ่อเป็นยังไงเกี่ยวกับการทำเกษตรกรรมช่วงขาลงขาขึ้นจังซี่ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชมแปลงปลูก ผักบุ้ง เนี่ย ผักบุ้งสายพันธุ์อย่างลุงเตี้ย
ผักบุ้งจีนครับ
ผักบุ้งจีนเป็นช่วงวิกฤตขาลงขาลงเพราะว่าช่วงปิดเทอมโควิดด้วยหลายๆอย่างรวมกันเวลาเราเลือกการปลูกก็ต้องเลือกแต่ว่าเรามีตลอดปีอยู่แล้วครับเนี่ยแปลงสวยมาก ก็ต้องไปคุยกับลุงเตี้ย อ่าลุงเตี้ยสวัสดีลุงเตี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงเตี้ยผมถามความรู้สึกเจ้าของตอน เอ่อผักบุ้งจีนเท่านี้ราคาสูงๆนี่เป็นยังไง
โอ้กับวานบูมเหรอครับ <laughs> ช่วงนี้มัน
เออเออ ราคา ราคามันขึ้นนี่หลายปานใดลุงเตี้ย
มันก็ ประมาณสี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทต่อโล
ครับ
ช่วงบูมๆเลย
ครับ
ช่วงเปิดเทอม
ช่วงเปิดเทอม
ช่วงเศรษฐกิจช่วงโควิดบ่มี
ครับ
อืมแต่ว่าช่วงมาโควิดแล้วก็มา อ่าช่วงปิดเทอมเนี่ยเมษามีนาปลายมีนาเนาะเด็กน้อยก็ปิดเทอม
ครับ
การบริโภคยังลดลง
ลดลงครับ
แต่ว่าเฮาก็ปลูกคือเก่า
ปลูกไปเรื่อยๆครับ
ผักบุ้งจีนเบิ่งแปลงครับ พูดถึงแปลงหนึ่งยาวๆของสีลุงเตี้ยเขาเจ้าใส่ลายปานใด
ประมาณโลครึ่งครับ
ไปถึงแปลงยาวนี่
ครับ
อืมเขาซื้อสายพันธุ์มาวิธีการปลูกเริ่มต้นลุงเตี้ยเฮ็ดจังได
ก็
ตอนแรกเลย
ใส่ปุ๋ยก็
อ่า
ไถ
อ่า
ทิ้งดึงจักหน่อยแล้วก็
อ่า
ใส่ปุ๋ย
อ่า
ใส่
อื
แล้วก็หว่านเม็ดพันธุ์แล้วก็เคลียร์กบ
ม อืมอืมแล้วก็ใส่ปลูกหว่านรดน้ำตลอดช่วงนี้น้ำน้ำมันมีฝนเขาก็บ่ได้รดแม่นบ่
บ่ได้ลดครับ
มันก็ประหยัดเรื่องการน้ำเนาะ
ครับ
อืมจักมืออายุจักมือลุงเตี้ยมันเขาจังเก็บเนี่ย
ประมาณ ยี่สิบมื้อครับ
ยี่สิบกว่าวัน
ครับ
ช่วงไหนมันร้อนเนาะลุงเตี้ยเนาะ
ครับ
ถ้าช่วงหน้าหนาวตอนลุงเตี้ยปลูกนั่นตอนนั้นประมาณจักมือ
ตอนนั้นประมาณยี่สิบห้ามื้อครับ
ยี่สิบห้าอันนี้ประมาณยี่สิบ
ครับ
เท่ากับเพิ่มปริมาณ ขามเรื่องรายได้เพราะว่าช่วงนี้นี่ เขาขายโลโลหนึ่งนี่สามโลเศร้าว่าฉันลุงเตี่ยว่าจะส่งตลาดจังสิบ่ลุงเตี่ย
ครับ สามโลยี่สิบบาท
ส่วนมาก ก็ก็หนักอยู่เนาะราคาต่ำลงหลายเติบอยู่เพราะว่าแต่ก่อนนี่
ครับ
ช่วงเดือนก่อนๆนี่ก็ประมาณโลละยี่สิบก็ยังพอดันดันไปได้อยู่
ครับ
บัดที่นี่มาสามโลเศร้า
สามโลเก้าบาท
ก็แปลงหนึงเนี่ยเขาจะได้จากโลแล้วลุงเตี่ยสมมติว่าตามที่เคยคำนวณเบิ่ง
ร้อยร้อยกว่าโลนี่ครับ
ร้อยกิโล
ครับ
อ๋อประมาณนั้นนี่ ต้นต้นน้อยนี่อายุหลายปานใดลุงเตี่ย
เขาก็
อ๋อตะวันเนาะประมาณสิบกว่าหมื่นเนาะ
ได้สิบมื้อนี่ครับ ครับ
แต่ว่าตัวนี้คือเก็บผลผลิตแล้ว
ครับ
อืมเป็นแนวนั้นเนาะว่าลุงเตี่ยเขาลงไปเบิ่งไกลๆมันเถอะเว้ย โอ้ พูดนะมันใหญ่เนาะลุงเตี่ยเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวตัว
น้ำหนักมันจะดีขึ้นกันขัดตามันใหญ่แบบนี้
อืมนี่เนาะ
ครับ
พูดนะ มันพอเก็บหมดแล้วนี่
พอเก็บแล้วครับ
แต่ว่าผู้ใดอยากได้เอาผักบุ้งอยู่ในพื้นที่บ้านบ้านบ้านเฮาบ้านอย่างลุงเตี่ย
บ้านเฟื่องแดงหมู่ แปดครับ
ฟังแดง อ่าตำบลให้ยองอำเภอพังโคนสกลนครผู้ใดอยากได้บักเนี่ยครับใครมีธุรกิจเรื่องการเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดหยังมามาบ้านมีอยู่ผักบุ้งหลายอยู่เนาะ
ตำบลให้ยอง ครับ ครับ
มาเหมาสวนลุงเตี่ยเนี่ยเพิ่นนี่แหละครับผักบุ้งเพิ่นก็มีบักทั่วนะบักทั่วเดี๋ยวนี้ก็เก็บอยู่ ลุงเตี่ย
ยังเก็บอยู่ครับ
ยังเก็บอยู่เอ
ครับ
อ นี่
หมักทั่วก็ยังเก็บอยู่บักแตงกำลังว่าจะเอาข้างไปซักใหม่
อ่า มันมันงามปานนี้ลุงเตี่ยใส่ได้เขาเจ้าใส่ปุ๋ยบ่ปานตาม
ใส่ปุ๋ยสิบห้าครับ
อ๋อใส่วิธีการใส่เขาใส่จังไหนลุงเตี่ย
ปุ๋ยเสมอ นี่แหละครับ อีกสองสามมือกับพ่อวานแล้วนะ
หวานหวานหลายบ่สมุดแปลงยาวๆสิ
บอครับ
กำนึง
ประมาณโลกว่า
โลกว่า
ครับ
โลเดี๋ยวนี้ปุ๋ยราคาโลเท่าไหร่ตามคิด
โลละสามสิบกว่าบาทครับ
กับประมาณโลกว่าใส่โรยไปเลย
ครับ
โรยบ่หรือว่าแช่น้ำ
โรยไปเลยครับ
อ๋อโรยไปเลยมันมันบ่เหี่ยวบ่อันใหม่เนาะ
ผักบุ้ง บอครับหดน้ำเปียกๆแล้วก็แล้ว
อืมจะเป็นจังซี่เนาะผักบุ้ง ไปพอพอได้ยี่สิบมื้อก็เก็บนี่วิธีการเก็บก็ถอนออกมาเลย
ครับ ถอนออกมาเลย
ถอนแล้วก็มัดร่วมกันมัดละกิโลหนึ่งสั่งโล
ครับสร้างโล
สามโลเศร้าอู้มันบ่มัดใหญ่บักเงืองบ่
โอ้ไงเติบเลยครับ
ช่วงราคาดีๆลุงเตี้ยประมาณช่วงไหนเวลาเดือนไหนช่วงราคาการ
กับช่วงประมาณ เมษาพฤษภา
เมษาไม่อ๋อพวกปีอันเขาเจ้าเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีกินขึ้นแน่
ครับ
ราคาก็จะพุ่งโอ้แสดงว่าผมว่า น่าจะได้ขายอยู่ประมาณช่วงโอ้แต่ว่ามันอันนี้มันมันได้เก็บเบิดแล้วเนาะมันอยู่
มันมันจะได้ออกก่อนแล้วครับ
มันจะแก่แล้วเนาะ
ครับ
อ๋อมันจะได้ออกแต่ว่ากะ
กับที่บ้านทุ่มนั่นนะต่ออีก
อ๋อช่วงนั้นก็ดีง่ายพอดีใส่สงกรานต์
ครับ
เอาผู้ใดมากอะนี่เพิ่นเป็นพื้นที่เพิ่นปลูกครับเบิ่งงามงามลุงเตี่ยเพิ่นปลูกไว้การใส่ปุ๋ยใส่หยังกะรองพื้นตรงนี้กะปุ๋ยเก็บธรรมดาเนาะลุงเตี่ยเนาะ
ครับ
โอ้เพิ่งครับเบิ่งต้นมัน
ห้อยแกบ
พูดถึงบักผักบุ้งนี่โรคภัยมันมีบ่ลุงเตี้ย
ก็ ขัดปลูกซ้ำหม่องเก่าก็อยากมีใบไร่ครับ
ใบไล่
มันจะเป็นใบไร่จักหน่อย
อ๋อจะเป็นใบไล่อืม
ครับขัดปลูกซ้ำ
ถ้าปลูกซ้ำของเก่าเนี่ยเขาต้องยับไปเรื่อยๆบ่ลุงเตี้ย
ครับ ครับต้องยับไปเรื่อยๆ
อื ม นี่ ปลูกประมาณยี่สิบห้ามื้อก็ได้เก็บผลผลิต
ครับ
ถ้าพูดถึงฝนบ่ตกนี่การให้น้ำลุงเตี้ยมันให้จังไหน
ก็สายยางเนี่ยแล้วครับ
ให้จักมื้อให้จักมื้อต่อมื้อ
หดเลย สองมือหดทีหนึ่งครับ
อ๋อสองมื้อสองมื้อเท่านึง
ครับ
อืม
เอาสองมือทีหนึ่ง
สองมื้อสองมื้อให้เท่านึง
ครับ
ก็คือพอดี
คันคันให้รู้หลายผัดสิ
ครับ
ไงใบโพด
อ๋ออืม โอ้ผักบุ้งครับเบิ่งแน่ผู้ใดแปลงยังไงเนี่ยผู้ใดมาเหมาเด้อนี่ลุงเตี้ยมันขายสามกิโลสามบาทช่วงนี้ แม่นบ่ลุงเตี้ย
ครับ
ราคาตอนนี้เลยณ
ครับ
ปัจจุบันวันที่ เมื่อนี้วันที่ยี่สิบหก มีนา
ครับ
ยี่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโอ้ราคาบักเกษตรกรนี่ยังสี่ละเนาะ มีผันผวนราคาต่ำลงราคาบักทั่ว
ครับ
ค่าทั้งเทือบักทั่วก็ต่ำลงอย่างขนาดบ่ลุงเตี้ย
มัก ทั่วก็ต่ำลงครับร้อยละ
เดี๋ยวนี้
สามสิบบาท
พูดอ่ะ ลงตามอิหลิ
ครับ
ร้อยฟักนี่
ร้อยฟักหันสามสิบบาท
พูดอ่ะช่วงบูมบูมนี่คือร้อยต่อร้อยเลย
ร้อยละแปดสิบครับส่งเขาเจ้า
ว่าหมายถึงว่าตอนตอนที่บูมบูมเนี่ยร้อยละแปดสิบ
ครับ
ขันช่วงนี้มันต่ำลงมันก็ร้อยละสามสิบ
ร้อยละสามสิบ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ลุงเตี้ย
ยังมีครับยังมี
อ่าผู้ใดสนใจบักทัวอ่าเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบักสวนบักทัวเพิ่นแต่มีอยู่พื้นที่นี่แหละบ้านฟังแดงตำบลไฮยองอำเภอพังโคนสกลนคร ใครชอบใครอยากได้พักไปทำกิจกรรมไปเฮ็ดงานบุญงานวัดงานหยังกันละหลายเยอะแยะก็เฮ็ดอาหารขาย ร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวร้าน สุกี้ร้านเนื้อย่างเนาะมาในเขตอำเภอ
ครับ
พังโคนสว่าง วาริชภูมินิคมน้ำอูน ผู้ใดอยากได้แวะเวียนเข้ามานี่แถวสระหลวงนี่เนาะแม่นบ่เขาเอิ้นสระหยังฮะ
ครับ น้องบัวน้องบัวครับ
สระหนองบัวให้มาถามหา อันลุงเตี้ยเออเพิ่นอยากได้นี่ก็มาแวะเอานะ เอาบัดนี้ผมถามความรู้สึกของลุงเตี้ยการเฮ็ดเกษตรกรการเฮ็ดเกษตรกรรมเกี่ยวกับราคาการผันผวนของราคานี่สูงแน่ต่ำแน่ตามความรู้สึกเจ้าของนี่เป็นยังไง
มัน มันก็เป็นธรรมศาสตร์ของตลาดครับ
ครับ
มันเป็น แบบว่า ช่วงนี้คนก็บ่ค่อยบริโภคปานใดมัน
อืม
มันกำลังยากนำโควิดโควิดอยู่
เอ อโควิดเนาะ
ครับ
อืม
ครับมันพ้นอันนี้ไปได้ก็ ก็คือสิดีขึ้นคือกูปีอยู่
เอ อนั่นน่ะมัน ตัวนี้ก็มีส่วนนี่เนาะโควิดเนาะ
ครับ
อืม ก็ก็ดีๆขึ้นแล้วก็รายได้แต่ว่าก็พูดถึงก็ก็พอมีรายได้เข้ามาอยู่ถึงแม้มันสิต่ำ
ก็มีพอรายได้เข้ามาอยู่ครับ
เออเออเอาเอานี่ละเป็นกำลังใจให้ลุงเตี้ยครับป้าหน่อยครับเครือญาติที่เฮ็ดการเกษตร ให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยอ่ะลุงเตี้ยเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆลุงเตี้ย
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดครับนี่ครับครับวันนี้ก็มาชม เป็นแนวทางเรื่องการทำเกษตรว่า เราจะ เลือกการปลูกตอนไหนวันนี้มาดูการปลูกผักบุ้งนี่ผักบุ้งงามๆเพิ่นครับปลูกยี่สิบห้ามื้อยี่สิบมื้อก็ได้ขายแล้ว อ่าเป็นสายพันธุ์ดีๆแล้วก็เป็นแนวทางในการสร้างรายได้นะครับแต่ก็ช่วงนี้ก็เป็นวิกฤตของเกษตร ในราคาตกต่ำนิดนึง อ่าแต่ก็ยังพออยู่ได้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการทำเกษตรก็ สุดยอดครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสุดยอดครับสวัสดีครับ